ถ้าพร้อมแล้วครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมแรกนะครับจากทีม WASEN จากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม WASEN ค่ะ
พี่พายพิบมากินป๊อปคอร์นกันเถอะ
โอเค แม่เพิ่งทอดไก่มาเดี๋ยวเรากินด้วยกันนะ
โอเค งำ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 
งาม โอ๊ย อิ่มจัง ของเหลือเยอะมากเลย เราน่าจะเอาป๊อปคอร์นกับน้ำมันทอดไก่พวกนี้มาทำเป็นประโยชน์บ้างนะ
จริงด้วย แล้วก็เอาขยะ แล้วก็ไปหาวิธีกันดีกว่า
ดูสิ ขยะจากเศษอาหารมีปริมาณเป็นพันล้านตันต่อปี ทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมาย แถมยังกำจัดยากด้วย ต้องใช้วิธีการเผาหรือไม่ก็การฝังกลบ ซึ่งสร้างก๊าซเรือนกระจกด้วย
ดูเพจนี้สิ นอกจากปัญหาขยะล้นโลกยังมีปัญหาขาดแคลนพลังงานด้วย
แล้วเราจะมาแก้ปัญหากันยังไงดีล่ะ
นึกออกแล้ว แล้วก็เอาขยะมาทำเป็นพลังงานสิ
เราจะเอาขยะมาทำเป็นพลังงานยังไง
มีป๊อปคอร์นกับน้ำมันทอดไก่เหลืออยู่ เราน่าจะเอามาทำเป็นก้อนพลังงาน WASEN นะ
ก้อนพลังงาน WASEN คืออะไรเหรอคะ
WASEN ก็คือ Waste-to-energy ไง
งั้นเรามาลองหาวิธีการทำก้อนพลังงาน WASEN กันไหม
โอเค
งั้นคิดออกแล้ว งั้นเรามาลองเอาป๊อปคอร์นผสมกับสูตรต่างๆ แล้วก็ผสมน้ำมัน ดูซิว่าจะออกมาเป็นก้อนพลังงานไหม
พิบจะลองใช้ป๊อปคอร์นล้วน
เบสลองใช้สูตรผสมใบไม้
ไบร์ทจะผสมผงถ่าน
ส่วนพายจะใช้สูตรขี้เถ้า งั้นเอาอย่างนี้ทุกคนมาปั้นกันเลยนะ โอเค ของทุกคนเป็นไงบ้าง
นี่ของพิบ
นี่ของไบร์ท
นี่ของพาย
งั้นเรามาใช้ก้อนพลังงาน WASEN กันเถอะ
ไบร์ทจะเอาไปใช้ที่ค่ายลูกเสือ
พายจะลองเอาไปใช้ที่ร้านป้าแดง ไปกันเถอะ
ยังไม่ต้องใช้แรงงานผู้หญิง
เอาล่ะ ไบร์ทเบส ไปค่ายลูกเสือเป็นไงบ้าง
มันดีมากเลยนะพาย กลุ่มเราอะทำกับข้าวเสร็จก่อนกลุ่มอื่นเลย ทั้งติดไฟเร็ว ไฟแรง ระยะเวลาการติดไฟก็พอๆกับที่ทำกับข้าวเสร็จ เพื่อนเราบอกครั้งหน้าให้เอามาอีกนะ
แล้วพี่พายล่ะไปร้านป้าแดงมาเป็นยังไง
พี่น่ะ ไปร้านป้าแดงมา ป้าแดงอ่ะ ให้พี่อ่ะเอาถ่านสูตรขี้เถ้าไปทอดหมู ป้าแดงบอกว่าถ่านจุดเร็ว ไฟแรง แถมยังทอดหมูได้นาน อร่อยมากๆเลย นี่พี่เอาหมูมาฝากด้วยนะ
แสดงว่าถ่านพลังงาน WASEN ของเราใช้ได้ดีและแต่ละสูตรก็ทำอาหารได้หลากหลายประเภท
นอกจากจะใช้ได้หลากหลายประเภทแล้ว ถ่านของเรายังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะเราไม่ต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการฝังกลบขยะ
แถมถ่านของเรายังปลอดภัยต่อผู้บริโภคและผลิตจากส่วนประกอบชีวภาพ 100%
แล้วขนาดล่ะ
แล้วถ่านของเรายังมีขนาดเล็ก พกพาง่ายแล้วยังไม่เลอะมือด้วย
นี่เพื่อนๆรู้ไหมตอนที่ไปร้านป้าแดง ฉันได้ออกแบบแพ็กเกจของถ่านแล้วด้วยนะ มี4สูตรเลย สูตรที่1คือป๊อปคอร์นเปล่าของพิฟ สูตรที่2คือใบไม้แห้งของเบส สูตรที่3คือผงถ่านของไบร์ทและสูตรที่4คือขี้เถ้าของพาย
งั้นเราไปขายป้าแดงดีกว่า
พิบคิดว่าไปขายให้กรรมการก่อนเลยดีกว่า
ใช้ถ่าน WASEN ของเรากันเยอะๆนะครับ
พวกเราได้ไปโชว์ทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยค่ะ
ทั้งที่เกาหลี แคนาดา และที่งานสาธิตวิชาการของคณะครุศาสตร์เราด้วย
WASEN
เพื่อสิ่งแวดล้อม
และความยั่งยืน
เย้
เรียบร้อยครับเอาปรบมือให้กับ WASEN ด้วยเป็นไงครับ เราเปิดฟลอร์การ pitching ด้วยความสดใสน่ารักแล้วก็คณะกรรมการโดนตกนะฮะมีของมาฝากด้วยนะครับ เห็นรางวัลที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ปรบมือให้กับน้องอีกหนึ่งครั้งครับแหมตัวแค่นี้ไปรางวัลแล้วก็ไม่ได้รางวัลระดับประเทศนะครับโกอินเตอร์เลยอ่ะเรียบร้อยขอบคุณเดี๋ยวนั่งรอข้างล่างนะครับเด็กๆนะครับเอาปรบมือให้กับ WASEN อีกหนึ่งครั้งครับ